งบออกมาดีนะครับดีกว่าที่เราคาดไว้ 7% นะครับมีการปรับอัตราผลตอบแทนอัตราเงินปันผลขึ้นนะครับจาก 90% เป็น 95% นะครับมีการปรับเป้าของปีขึ้นนะครับกสิกรไทยเลยยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ 321.79 บาทนะครับ กำไรสุทธิออกมา 11,000 ล้านนะครับ กำไรปกติหย่อนลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังโตขึ้น 29% จากปีก่อนนะครับแล้วก็โตขึ้น 3% จากไตรมาสก่อนนะครับจากทั้งรายได้ที่โตดีแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้ดีนะครับ กำไรออกมาดีกว่าที่เราคาดไว้ 7% นะครับดูครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็น 54% ของทั้งปีที่เราทำไว้ดังนั้นมีโอกาสที่เราจะปรับประมาณการขึ้นนะครับ มีการประกาศจ่ายเงินปันผลสำหรับครึ่งแรกอยู่ที่ 6.89 บาทนะครับเราทำไว้ 6.28 นะครับอัตราผลตอบแทน 95% ของกำไรครึ่งปีแรกคิดเป็น อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอยู่ที่ 4.7% มาดูไส้ในเร็วๆนะครับรายได้มือถือโต 5% จากปีก่อนนะครับตัวรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายเพิ่มขึ้น 4% เป็น 223 บาทนะครับ เน็ตบ้านนะครับรายได้เพิ่มขึ้น 9% นะครับรายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายเพิ่มขึ้น 4% เป็น 519 บาทครับแล้วก็ตัวธุรกิจ Enterprise นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 21% จากปีก่อนถือว่าแข็งแรงในทุกมิตินะครับ ถ้าดูครึ่งปีนะครับรายได้หลักจะโต 7% EBITDA จะโต 8% จำ2ตัวเลขนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าเขามีการปรับเป้าทั้งปีขึ้นจาก
อืม
3% ทั้งรายได้แล้วก็ EBITDA เป็น 4-6% สิ่งที่ดี ก็คือปรับเป้าขึ้นนะแต่สิ่งที่ไม่ดีนะครับก็คือ 4-6% เนี่ยมันต่ำกว่า 7 กับ 8% นะครับ
อืม
ที่ทำได้ในครึ่งแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีการประชุมนักวิเคราะห์เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงคิดว่าครึ่งหลังมันถึงจะโตช้าลงนะครับ มุมมองของเรานะครับ ก็ต้องขอมองเป็นแบบในเชิงเปรียบเทียบแล้วกันนะเพราะเมื่อวานนี้คือ True วันนี้คือ ADVANC นะครับ กำไรของ ADVANC เนี่ยดีกว่าที่เราทำไว้ 7% ของ True เมื่อวานเนี่ยดีกว่าที่เราทำไว้ 10% ครึ่งปีหลังเนี่ย ADVANC จะโตรายได้ 2-6 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ EBITDA 0-4% นะครับซึ่งจะช้ากว่าครึ่งแรก ที่ True เนี่ยจะโตครึ่งหลังมากกว่าครึ่งแรกนะครับ ตัว ประมาณการของเราเนี่ยสำหรับ ADVANC เนี่ยน่าจะมี upside ประมาณ 3-4% ขณะที่ของ True จะมี downside ประมาณ 3-4% นะครับ มุมมองนะครับเรามองเป็นบวกสำหรับงบ ADVANC ที่ประกาศออกมาเมื่อคืนนะครับทั้งงบไตรมาส 2 ที่แข็งแรงนะครับทั้งการปรับเงินปันผลขึ้น แล้วก็การปรับเป้าปีขึ้นนะครับ แล้วก็ดีกว่า True ซึ่งออกมาเมื่อวันก่อนหน้านะครับ แต่ถ้ามองครึ่งหลังเนี่ยต้องยอมรับว่า True เนี่ยดีกว่านะครับ
อืม
True เนี่ย EBITDA เนี่ยครึ่งหลังจะโต 9-11% นะครับจากที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับขณะที่ ADVANC เนี่ยผู้บริหารตั้งเป้าจะโตแค่ 0-4% มองปี 2026 นะครับTrue จะโตเร็วกว่า ADVANC ด้วยเช่นกันนะครับ True EBITDA ของ True เนี่ยจะโตขึ้น 12 12,000 ล้านจากต้นทุนที่ลดลงนะครับกำไรจะโตขึ้น 4,000 ล้าน โดยที่รายได้ไม่ต้องปรับเลยนะครับ ที่ ADVANC เนี่ยกำไรจะโตขึ้นประมาณ 2,000 ล้านนะครับจาก ตัวเล็ก Spectrum Cost Saving ที่เกิดขึ้น ในส่วนของ valuation นะครับราคาหุ้น ADVANC ขึ้นมาแล้ว 8%นะครับเราเชื่อว่าน่าจะสะท้อนข่าวดีไปแล้วไม่มากก็น้อยนะครับแต่ที่ราคา True ลบไป 5%นะครับจากต้นปีนะครับตลาด flat นะครับ ในมุมของ EV per EBITDA นะครับ True Trade อยู่ 7 เท่า ADVANC Trade อยู่ 9 เท่านะครับ ก็จริงๆเราแนะนำซื้อทั้ง 2 ตัวนะครับ ADVANC ราคาเป้าหมาย 321.79 True ราคาเป้าหมาย 13.16 นะครับ ADVANC ดูน่าสนใจระยะสั้น ส่วนระยะกลางเนี่ยถ้าราคา ADVANC ขึ้นเยอะๆ ต้องสวิตช์กลับมาหา True นะครับของผมประมาณนี้ครับ
พี่วิสุทธ์ผมถามนิดนึงครับเอาเป็น key highlight เลยคือผมว่างบเนี่ยก็ดีกว่าที่คาดการไว้ไส้ในโอเค ประเด็นหนึ่งครับพี่พิสุทธิ์ตัวเลขของ payout ratio ที่ปรับจาก 90 เป็น 95 เนี่ย one time ไหมพี่หรือพี่ว่ามีโอกาสยั่งยืนและยืนและยิงเลเวลนี้ไปเลยอะครับ
ครับถ้าดูนิสัยของ ADVANC เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อยๆทำอะไรและปรับตัวขึ้น แล้วก็มั่นใจว่าทำแล้วเนี่ยยืนได้นะครับ ถ้าจำได้เนี่ยจริงๆ 95%มันดูเยอะนะ แต่ว่าถ้าดูในอดีตย้อนหลังเนี่ยก่อนที่จะเกิดการประมูลปี 2015 เนี่ย เขาจ่าย 100% ของกำไรนะครับ
อืม
พอเกิดการประมูลขึ้นแล้วก็ราคาขึ้นแพงมากเนี่ยเขาก็มีการปรับการจ่ายลดลงนะ แล้วก็ค่อยๆทยอยปรับขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาปรับขึ้นมาเป็น 95%เนี่ย หมายความว่าจริงๆยังมีรูมที่ปรับให้เป็น100นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเผื่อเหลือเผื่อขาด 95 ก่อนก็ส่งสัญญาณว่าในอนาคตจนกว่า 6G จะมาเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องใช้เงินอะไรเยอะๆนะครับ ก็คงจะมีเงินเหลือนะครับหนี้ก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับก็เอามาคืนให้กับผู้ถือหุ้นเพื่อเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะครับ หรืออันที่สองเนี่ยเขาต้องการส่งสัญญาณว่าไอ้ธุรกิจใหม่ๆ ที่เขากำลังจะทำต่อจากนี้ไปที่นอกเหนือจาก telco เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Data Center หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Virtual Bank เนี่ยมันไม่ได้ใช้เงินเยอะ มันไม่ได้กระทบถึงความสามารถในการเพิ่มการจ่ายเงินปันผลของเขานะครับผมเชื่อว่าเขาส่งสัญญาณสองเรื่องนี้ออกมา
อืม ครับคำถามที่สองครับพี่ทำไมบริษัทหนึ่งมองครึ่งปีหลังดีขึ้นทำไมบริษัทหนึ่งมองครึ่งปีหลังแย่ลงครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับ True เนี่ยมันมี Network Incident เกิดขึ้นในไตรมาส 2นะดังนั้นไตรมาส 2มันก็เลยย่อลงไปนะครับ
อืม อืม อืม
จริงๆผู้บริหารเขาก็ยืนยันกับเราว่าถ้าดึงไอตัวชดเชยที่เขาทำให้กับลูกค้า Prepaid 3 วัน ลูกค้า Postpaid 1 วันในไตรมาส2ออกเนี่ยจริงๆงบไตรมาส2เขาโต Q on Q นะครับรายได้ก็จะโตทั้ง
อืม
Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับดังนั้นเนี่ยพอของ True ก็เลยมองว่าพอไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยจะกลับมาเป็นปกติเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่าเขาจะกลับมาโตต่อ นะครับขณะที่ ADVANC เองเนี่ยผมว่าด้วยนิสัยของบริษัทที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วนะครับเป้าก็มักจะต่ำแล้วก็ มักจะ
ทำได้
ทำผลงานได้ดีกว่าเป้าที่วางไว้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยรอบนี้ที่เขาปรับเป้าขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าโอ้โหถ้าไม่ปรับเนี่ยแสดงว่าครึ่งหลังจะอาจจะโตติดลบนะซึ่งเขาก็ไม่อยากส่งสัญญาณแบบนั้นดังนั้นเขาก็ปรับเหมือนกันแต่ก็ปรับแบบระมัดระวังใช้คำนี้ละกัน
อืม